สวัสดีครับ ชาวเพื่อนๆฟีฟ่าทุกคนนะครับ ช่วงนี้ก็จะอยู่ในช่วงของกิจกรรมนะครับ Team of the Year นะครับผมวันนี้นะครับทาง FIFA23 ก็มีตัวมาแจกให้กับทาง เพื่อนๆนะครับผมจะเป็นตัว Honourable Mention นะครับ Otamendi นะครับกองหลังแชมป์โลกทีมชาติอาร์เจนตินานะครับ quest ก็ง่ายๆครับผมมีแค่4 quest นะครับผม เดี๋ยวก็จะมาอธิบายนะครับ quest แต่ละ quest นะครับว่าต้องทำอะไรบ้างนะครับ ก็ quest แรกนะครับจะเป็นการยิง 7 ประตูนะครับ โดยที่ ต้องมี 3 ผู้เล่นของลีกโปรตุเกสนะครับสตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับ ตัวนี้ก็จะเล่นผ่านกับบอทก็ได้นะครับ ที่ semi-pro ขึ้นไปนะครับ หรือว่าเตะ Rival ก็ได้นะครับ ส่วน quest ที่ 2 เนี่ย ก็จะยิงนะครับ 5 ประตูโดยผู้เล่นอาร์เจนตินานะครับ ตรงนี้ก็ เล่นกับบอทหรือว่าเล่นกับคนก็ได้นะครับ ถ้าเป็นบอทก็ semi-pro ขึ้นไปนะครับ แล้วก็อันที่ 3 นะครับ ใช้กองหลังนะครับที่มีค่า Defense นะครับ 80 ขึ้นไปนะครับผม Assist อยู่ที่ 4 ลูกนะครับ เหมือนกันครับ เล่นกับบอท semi-pro ขึ้นไปหรือว่า Rival ก็ได้นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายครับง่ายๆครับ ชนะ 5 win นะครับ เล่นกับบอทก็ได้ semi-pro หรือว่า Rival ก็ได้ แล้วก็จะได้แจกซองด้วยนะครับ ก็จะเป็นซองเล็กๆเนาะก็อาจจะโชคดีก็อาจจะเปิดได้ตัว Team of the Year ก็ได้ ใครจะไปรู้นะครับ ก็แล้วแต่ดวงนะ ถ้าดวงดีก็อาจจะเปิดได้แล้วก็ได้ตัวไปใช้งาน ถ้าไม่ได้ใช้ก็เอาไปย่อยได้นะครับผม ก็ quest วันนี้ก็จะมีรู้สึกวันนี้ก็จะมีเท่านี้ แล้วก็จะมีเป็นของ เตะถ้วยนะครับ TOTY ครับ อันนี้ก็เล่นได้วันละ 5 เกมนะครับ ก็ จะมี ซองแจกด้วยก็ซองค่อนข้างดีนะครับ นี่ก็จะมี 83 บวก Defense Midfield แล้วก็ Attack นะครับผม จะแตกอยู่ที่ซองละ 3 ตัว แล้วก็เล่นครบแค่4 win เอ้ย4เกม หรือ 8 เกมก็ได้ซองไปเหมือนกัน อันนี้ก็เล่นง่ายๆนะครับ ก็ลองไปเล่นกันดูเผื่อจะได้ตัวดีๆไปใช้งานนะครับ ก็ ขอบคุณนะครับที่ รับชมและติดตามก็ เพิ่งทำช่องมาใหม่นะครับ ก็ยังไงรบกวนเพื่อนๆ น้องๆก็ช่วยสนับสนุนกันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ